ขนมมันไข่มะพร้าวอ่อน เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ เราจะใช้ใบตองห่อแล้วเอาไปนึ่งกันนะคะ ส่วนตรงเนี้ยใบตองหมดนะคะ ใช้มันไข่ 750 กรัม เอาไปนึ่ง จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ 25 นาที พอเขาสุกแล้วเราจะใช้ส้อมอะค่ะยีเขาแบบนี้เลยนะคะ พอเขาละเอียดหมดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวไป 300 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา ที่เราใส่ตอนนี้เพราะว่ามันเขายังร้อนอยู่ใช่ปะน้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆ ง่ายๆอะค่ะ ทีนี้ส่วนของแป้งใช้แป้งมัน 3 ขีดนะคะ แป้งข้าวเจ้า 7 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 7 ช้อนโต๊ะ คน 3 แป้งตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอามันที่เราผสมน้ำตาลไว้ตะกี้อะค่ะ มาคลุกเคล้านวดให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเลยนะจ๊ะ ก็ค่อยๆนวดเข้าไปอะค่ะ แล้วเราก็จะใช้กะทินะคะ 250 กรัมหรือ 2 ขีดครึ่งนะ ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆนวดกันไปแบบเนี้ย จนหมดผงแป้งนะคะ จริงๆแล้วใจกุ้งอยากใส่กะทิให้มากกว่านี้นะเองแต่ว่าหมายความว่าถ้าเราใส่กะทิให้มากกว่านี้เดี๋ยวแป้งเราจะเหลวเกินไปแล้วเราจะเอาไปห่อใบตองไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ใช้กะทิทั้งหมดนะคะ 250 กรัมนะ พอนวดจนหมดผงแป้งเนื้อเนียนแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวที่ได้นะคะ 3 ขีดหรือ 300 กรัมคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่กะทิที่เหลือให้หมดลงไปนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะห่อกันแล้วใช้ใบตองแผ่นล่างนี่นะคะ ความกว้างประมาณ 7 นิ้ว และแผ่นที่2เนี่ยความกว้างประมาณ 4 นิ้วค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ใบตอง 2 แผ่นรองไว้เดี๋ยวถ้าใช้แผ่นเดียวเดี๋ยวมันจะแตกเนาะก็ม้วนง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับพับพับเข้าลงข้างล่าง เอาไปไว้ใส่ในหม้อซึ้งเลยนะ เตรียมที่จะนึ่งเลยเองนะคะ จับเวลานะคะ 30 นาทีไฟกลางค่อนแรงนะคะ อันนี้คือใบตองหมดนะก็เลยมาใส่ถ้วยตะไลอะค่ะนึ่ง2ชั้นเลยนะคะ นี่ส่วนของใบตองก็สุกแล้วนะคะ เอามาพักให้เย็นสนิทนะคะ แล้วส่วนเราก็มาลองชิมกันค่ะ แกะดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ พอพักให้เขาเย็นสนิทแล้วก็แค่ออกจากถ้วยได้ง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ รสชาติของเขานะ นุ่มๆ เหนียวๆ หนึบๆ นะคะ ไม่หวานมาก อีตอนที่เราผสมแป้งนี่คือหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆหอม หอมมันหอมน้ำตาลมะพร้าวหอมหอมไปทุกสิ่งอย่างเลยหอมหวานๆหอมอ่อนๆอะนะคะ อร่อยทำง่ายไม่หวานมากเห็นไหมเนื้อเขายืดนุ่มเหนียวลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆง่ายอร่อยด้วยนะจ๊ะ